ลิงก็ต้องลิงจักจักรักก็ต้องรักจริงๆ
ตั๊กแตนนี่ข้าเองเพื่อนซีของเจ้า
คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่องกังฟูแพนด้าทุกภาคและตอนพิเศษของกังฟูแพนด้าขอแนะนำให้ไปดูเรื่องกังฟูแพนด้ากันมาก่อนอย่างน้อย2ภาคเพื่อที่จะได้รับอรรถรสในการรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้อย่างเต็มที่ และถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วเกิดรู้สึกขัดใจสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย
วานรมาเป็น5ผู้พิทักษ์ได้ยังไง ก่อนที่จะมาเล่ากันขอพูดถึงกิจกรรมแจกของก่อนนะครับ ปิดแล้วนะ ปิดรับแล้วนะจ้า กิจกรรมแจกโปสการ์ดกับติ๊กเกอร์นะปิดแล้วนะ อย่ามาเล่นนะและใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆนะครับ ไปดูกันมาก่อนนะ ผมจะได้ไม่ต้องพูดถึงอะไรซ้ำๆหลายๆรอบนะครับ โอเค แค่นี้แหละ ไปเริ่มเล่ากันเลยดีกว่า ประวัติของตั๊กแตนเนี่ยก็ว่าหนักแล้วนะ ประวัติของวานรเนี่ยหนักกว่าอีก วานรในสมัยวัยเด็กนั้นเขาเติบโตมากับแม่แล้วก็พี่ชายนะครับ ซึ่งเขากับพี่ชายเนี่ยชอบไปทำอะไรแบบแกล้งคนนู้นคนนี้ขโมยเข้าของนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนไม่ดีเลยแล้วกัน แต่มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่วานรกับพี่ชายของเขาที่ชื่อวูคองอ่ะมีต่างกันนะ ก็คือพี่ชายเขาที่ชื่อวูคองเนี่ยเขามีเพื่อนแบบเต็มไปหมดเลย แต่วานรเนี่ยไม่มีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวนะ จนถึงวันที่วานรได้เจอกับยาย่านะครับ นี่แหละวันนี้แหละ ยาย่าเป็นกระต่ายน้อยผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งคู่เกิดปิ๊งปังกัน ก็ได้ไปเดทกันไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันนะครับ จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆโผล่มาอีกวันหนึ่งโอ้โห ตอนที่ผมเห็นฉากนี้นะผมรับไม่ได้เลย รับไม่ได้จริงๆนะ พี่วูของเล่นน้องซะแล้ว <laughs> ยาย่าไปทำอย่างนั้นได้ยังไง สงสารพี่วานรบ้างเนี่ยการจะเอาของอะไรไม่รู้มาให้เนี่ยโอ้ต้องเป็นของดีอยู่แล้วล่ะจะมาเห็นอะไรแบบเนี้ยโอ้แม่ไม่ได้ ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไร หลังจากนั้นวูคองก็ได้ไปทำอะไรขโมยของเหมือนเดิมนะครับ จนถูกจับเข้าคุกนะ ซึ่งหลังจากที่วูคองถูกจับเข้าคุกก็เลยทำให้วานรอยู่คนเดียวไงอยู่คนเดียวกับแม่ ก็อยู่คนเดียวมันก็ว่างๆกันเนาะก็นึกถึงอดีตแบบ เราเคยโดนแกล้งถอดกางเกงว่ะ เราไปแกล้งคนอื่นแบบนี้บ้างน่าจะดีนะ สวยและสวยและคนในเมืองเนี่ยสวยและโดนไอ้วานรไล่ถอดกางเกงอยู่เนี่ยโอ้โหแกจะมาถอดกางเกงฉันทำเพื่ออะไรล่ะเฮ้ยชักน่ารำคาญเกินไปละชักน่ารำคาญเกินไปละต้องไปชวนแบบปรมาจารย์มาช่วยกันไล่แล้วเฮ้ยช่วยไล่ไอ้วานรนั่นออกไปทีเถอะแต่ปรมาจารย์ที่มาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหสู้ฝีมือวานรกันไม่ได้เลยนะครับถูกถอดกางเกงกันหมดเลย ในเมื่อปรมาจารย์ธรรมดาธรรมดาสู้วานรไม่ได้คงต้องพึ่งคนนั้นแล้วล่ะ อาจารย์อูเกว อาจารย์เต่าผู้ไร้กางเกง ไม่มีกางเกงและแกจะถอดอะไรวะวานร อาจารย์อูเกวและวานรก็ได้ประลองฝีมือกันนะครับเตะต่อยเตะตีเตะต่อยเตะตีผลก็รู้กันอยู่ว่าใครชนะนะอาจารย์อูเกวอยู่แล้วสิหลังจากอูเกวชนะปุ๊บอาจารย์อูเกวก็ใช้วิชาไม้ตายของเขานะครับคำสอนสอนใจทะลวงจิตฟิศวงโอหงเฮ เจ้านักรบตัวน้อย เจ้ามีพลัง เจ้าก็ต้องรู้จักใช้พลังของเจ้าในทางที่ดีสิ เจ้าต้องเรียนรู้ถึงสิ่งที่ใจเจ้าปฏิเสธมาโดยตลอด สิ่งนั้นก็คือ เมตตาจิตจังโจยใจแจ้ เจ้าต้องมีเมตตาให้มากกว่านี้ คอยช่วยเหลือผู้อื่น คำสอนของอาจารย์อุเกวนั้นทำให้วานรกลับไปเป็นคนละคนกันเลยทีเดียว เพราะว่าหลังจากนั้นวานรกลายเป็นคนดีแบบผิดหูผิดตา คอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆจิตลิดจิตหลง หรือเรื่องใหญ่เบิ่มๆก็ตาม วานรกลายเป็นคนดีขึ้นมาแบบ สุดยอด จนคนทั้งเมืองต่างเรียกวานรว่า วีรบุรุษแห่งเมือง นี้ เหตุการณ์หลังจากนี้ใครที่ดูมาก็น่าจะรู้กันนะครับว่าเหตุการณ์อะไรนะ อาจารย์อูเกวป่วยมีคนมาโจมตีเมืองนางพยัคฆ์ต้องไปชวนปรมาจารย์มาช่วยกันสู้นะครับ ซึ่งนางพยัคฆ์ไปชวนผิดคนจ้า ไปชวนวานรมาด้วยนะ ก็ไปช่วยสู้กันตูมตามตูมตามเอาเฮ้ย วานรแม่งสู้ได้จริงว่ะฝีมือนายมันสุดยอดเลยว่ะ อาจารย์ชิฟูก็ สนใจมาเป็นแบบ5ผู้พิทักษ์กันไหมอ่ะน่าจะดีเลยนะ วานรก็ตกลงปรงใจไงครับครับผมอยากเป็นเลย5ผู้พิทักษ์เนี่ยมาเป็นกันเถอะนะ และเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนคนนี้กลับมาแล้วชื่ออะไรนะ ซุงโงไม่อะไรวะวูคองวูคองพี่ชายของวานรนะครับพอวูคองออกมาได้ปุ๊บเฮ้ยเพิ่งออกมาจากคุกสดๆร้อนๆแบบนี้มันอยากได้เงินว่ะเอาเงินที่ไหนดีนะเงินแม่ไง <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปปล้นแม่ดีกว่าแต่ยังโชคดีนะครับวานรไปห้ามได้ทันนะแต่ในตอนที่วานรกับวูคองกำลังแบบต่อยตีกันนี่แหละแม่ดันตื่นขึ้นมาไงแล้วก็แบบ <laughs> รับไม่ได้เห็นลูกตีกันรับไม่ได้ ด้วยความที่วานรเป็นห่วงแม่นะครับก็เลยยอมปล่อยให้วูคองหนีไปนะแล้วก็วิ่งไปหาแม่แม่ก็ วานรลูก ลูกต้องปกป้องครอบครัวนะได้ไหม และแม่ของวานรก็ได้เสียชีวิตในตอนนั้นแบบทันทีทันใดนะครับ เลยทำให้วานรเกิดอาการที่เรียกได้ว่า <sighs> แม่ตายแบบ กอดแม่อยู่แล้วแม่ตายแบบนี้มันก็เศร้าแล้วเนอะ จบแล้วแค่นี้แหละ เรามาพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อวานรทั้ง3ภาคกันหน่อยดีกว่า ก็เขาไม่ค่อยมีบทก็ไม่รู้จะรู้สึกอะไรได้มากมายขนาดนั้นนะครับก็จะรู้สึกพอๆกับตั๊กแตนโลกแบบเป็นสายฮาเหมือนกันแค่นั้นแหละความรู้สึกนะ มีอะไรอีกไหม ไอ้ตรง3ภาคมันจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ตรงซีรีส์นี่แหละมันยังค้างคาใจอยู่เลยนะแบบพี่หนีไปแม่ตายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อวะเนี่ยเหมือนมันจะมีต่อนะแต่ผมหาดูไม่ได้ผมก็เลย ช่างมันละกันเนาะ ส่วนคลิปวิดีโอต่อๆไปผมก็จะทำเรื่องอื่นใน dreamworks บ้างนะครับเดี๋ยวมันจะแบบกังฟูแพนด้าเยอะเกินไปเนาะก็ต้องมาดูคอมเมนต์กันอีกแล้วเนาะว่าอยากเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือว่าอยากให้ต่อกังฟูแพนด้าอีกโอเคแค่นี้แหละ bye bye นะ ยังมีอีกช่วงหนึ่งช่วงคอมเมนต์ fan art นะ ภาพแรกเป็นภาพของคุณเบญจพรนะครับซึ่งเป็นภาพที่เรียกได้ว่าแบบ <laughs> ชอบไม่รู้จะชอบยังไงแล้วผมชอบจังเลยไอ้พวกแบบที่ลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับแบบ มันดูแล้วมันชอบอ่ะมันมีความแบบยังไงดีนะมีความเป็น ตุ๊กตาความเป็น stop motion ความแบบทิมเบอร์ตันอะไรอย่างนั้นมันอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่มันแบบมันชอบจริงๆเลยภาพนี้ต่อไปเป็นภาพของคุณไม่มีวันได้รู้ชื่อกูหรอกนะครับ คือ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยแบบสวยมากเลยนะแต่ <laughs> มันยังไม่ถูกสเปคกับผมเท่าไหร่นะครับก็เลยยังพูดคำว่าว้าวไม่ได้เต็มปากนะแต่ถามว่าสวยไหมก็เรียกว่าสวยแบบสวยมากๆนั่นแหละเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่วาดมาให้นะและก็เห็นอะไรครึ่งเดียวไม่ได้เลยต้องเติมนะ <laughs> ก็เท่ดีว่ะเท่ดีชอบต่อมาเป็นภาพของคุณกันนะจ๊ะนะครับนี่มีแบบรวมคลิปใช่ไหมเหมือนรวมคลิปที่คนดูเยอะๆในช่องผมนะครับภาพนี้นี่มีโฟร์ทาวด้วยสุดยอดแล้วก็อสรพิษจะกินพอลลี่ซะละจะกินได้หรือเปล่าระดับพอลลี่นะเว้ยจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่วนภาพนี้เป็นภาพของคุณ อ่านชื่อยังไงดีเนี่ยบักกะกรับ <laughs> อ่านไม่เป็นว่ะโทษทีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ใหญ่ๆเลยโอเคนะ ส่วนภาพอย่างที่ผมบอกไปผมชอบอะไรที่แบบลายเส้นเอกลักษณ์จ๋าๆมากเลยแบบ ลายเส้นสวยๆชอบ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 ส่วนภาพสุดท้ายนี้เป็นภาพของคุณเพนซิลิเอี่ยมสำอางนะครับก็ พูดได้คำเดียวว่า วิ่ง วิ่ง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  <laughs> มันเท่ไหมมันมีความแบบมีความวิ่ง ขอบคุณมากนะครับที่วาดมาให้นะครับขอบคุณมากครับวิ่ง แล้วก็ตามธรรมเนียมเดิมเลยนี่เอามาติดฝาผนังเย้โอเค bye bye นะส่วนคลิปประกาศรางวัลว่าใครได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมลงนะแต่ขอเวลาสักหน่อยโอเคแค่นี้แหละ bye bye นะ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wanna hold the sunlight move so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild. Days are getting grayed out, and I wanna wake up back in time. The cat's napping's raining, but the sky's still blue. No one else knows why.